โอ้โหทุกคนตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในสวนสนุกที่ไหนสักแห่งหนึ่งโอ้โหดูสิเหมือนจะเป็นรถไฟเหาะนะ
เราไปกดตรงนั้นกดตรงนั้น
เฮ้ย เพื่อนเราเหมือนจะนั่งรถไฟไปแล้ว
นั่นแหละ
เอ้ยนี่ไงรถไฟเรามาแล้วเราต้องขึ้นบ้างแล้วแหละ
ไหน แล้วไปกดตรงไหนอะ
แล้วยังไงทำยังไงอะรถไฟเอ้ยนี่ไง
อ๋อ
รถไฟจะไปทางไหนเนี่ยโอ้ยตอนนี้เราอยู่ในสวนสนุก ซึ่งโอ้โห รางรถไฟมันจะไปเดี๋ยวตอนนี้เราต้องดูก่อนว่ามันจะไปโผล่ที่ไหน
แล้วซูมเข้าไปดูตัวเองซูม เปลี่ยนมุมกล้อง
เอ้ยโอ้โห เฮ้ยตอนนี้โอ้หน้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสเราได้ท่องเที่ยวแล้วตอนนี้เราได้เที่ยวสวนสนุกแล้ว
แต่
เหมือนทางรถไฟมันจะขาดหรือเปล่า
ใช่มึงเนี่ย
ไม่ขาด
แต่ว่า
เฮ้ยทำไมรางรถไฟมันเริ่ม รู้สึกว่าจะสูงขึ้นเรื่อย
โอ้แล้วนั่นมันคืออะไรอ่ะ
ๆโอ้โห ดูข้างบนมีเพื่อนเราอยู่ข้างบนด้วย
รอด้วยเพื่อน
เฮ้ย
มีถนนด้วยอ่ะ
มีถนนด้วยแต่ว่าไม่มีรถวิ่ง
อย่าบอกนะว่า
แล้วเราจะไป ข้างบนมีข้างบนอีกไหมเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเรากำลังนั่งอยู่บนรถไฟเที่ยวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับทุกคน
ตอนนี้มันน่าจะสูงประมาณ 1,000 กิโล
แต่ว่ามันกำลังขึ้นไปสูงเรื่อยๆไหนอ่ะโอ้โหมีมือด้วย
พ่อลองดูตรงนั้นสิ ด้านหลังอ่ะ เมื่อกี้มีกล้าม
มีกล้ามด้วยเหรอเราน่าจะขึ้นไปข้างบนนั้นนะรถไฟของเราอ่ะ
เนื้อโต ไปตรงไปทางเดียว
แต่ว่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหนักกล้าม
ถือกับเบลด้วย
มาดิมาดิมาเลยเราจะไปที่ไหนเนี่ย
เอ้าก็สะอาดเหรอ
สถานีพัก สถานีอะไรไม่รู้
แล้วตอนนี้เราก็
แล้วเราก็
เฮ้ย
อุ้ยมันวนเวียนไปเรื่อยๆ
แล้วพ่อดูสิดูทางนั้น
โอ้โหดูมันขึ้นสูงไปเรื่อยๆอีกนะเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงทางที่ดูนั่นน่ะทางอะไรอ่ะทางมั่วซั่วเลยตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปทางนั้นแหละ
ระวังด้วยนะพ่อเราต้องเร่ง
โอ้โห รถไฟหันษา
ซูมเข้าไปแล้วกดตรงสัญลักษณ์ชี้ไปข้างหน้า
ชี้อะไรอ่ะ
ตรงเนี้ย
คืออะไรอ่ะ
ซูมเข้าไปแล้วกด
กดเลยคืออะไร
เพิ่มอีกเพิ่ม
ความเร็วเหรอ
ความเร็วเพิ่ม
โอ้ยความเร็วตอนนี้โอ้โหเร็วจี เดี๋ยวเราน่าจะขับด้วยความเร็วสักประมาณสัก60แล้วกัน
60
เฮ้ยมันเลยไปแล้ว64
โอ้ย
อ๋อลายตาลายตา
เฮ้ยเราชนเพื่อน
อ้าวชนตูดเพื่อนแล้วเพื่อนเราขับช้ามากเนี่ย
เอาติด
67 73 โอ้โห
ว้า ว
อ้าวเพื่อนติด
ติด
โอ้ความเร็วเราอุ้ย100แล้วมั้งเนี่ย ดูสิ
แล้วทำไมเราไม่ไปอ่ะ
แต่ว่าทำไมเราไม่ไปอ่ะ เออนั่นน่ะสิ ความเร็ว 100 ทำไมเราไม่ไป
โอ้มันเร็วมากเกินมันเร็วมากเกิน
อ๋อเร็วมากเกินไปใช่ไหมเราก็ลดลง
รถให้ ลดให้มัน
ลดลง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  เนี่ยมันก็ช้าแล้วนะแต่ว่าทำไมมันไม่ไปอ่ะ
เริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่
อ้าว ติดอุ้ยดวงจันทร์ นี่เราขับขึ้นมาบนดวงจันทร์เลยเหรอเนี่ย ดูสิ โอ้โห
แต่เราไปไม่ได้อ่ะ
แล้วทำไมมันหยุดอ่ะ
สงสัยมันเป็นมักมั้ง
โอ้โหอย่าบอกว่าเป็นบั๊กในเกมนะนี่เราต้องเริ่มใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เริ่มใหม่เลยตาย
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาเริ่มใหม่กันแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยโอ้โหเราติด
เราใช้ ไม่จะสีต้อง
อยู่บนรางรถไฟ
มีรางรถไฟหนึ่ง ขึ้นไปอีกแล้วใช่ไหม
นี่ เรามาขึ้นอุ้ยเหมือนรถไฟอันเดิมหรือเปล่าเราน่าจะลงไม่ขึ้นแล้วอันนี้น่าจะไปอันสุดท้ายเลยแล้วกัน
เอา เอา มันมีแต่สีแดงสีแดง
นี่ มันขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
งั้นหาดู
เฮ้ยนี่ไง
กดเล่นเพิ่มความเร็วเลย
ความเร็วน่าจะสักเท่าไหร่ดีอุ้ยหยุดอีกแล้วอ๋อเมื่อกี้เราน่าจะกดโดนตรงกลางแล้วให้มันหยุด
อ๋อมัน
โอ้โหไอเราก็ไม่รู้ว่ามันขับยังไงโอเคเรารู้แล้ว เมื่อกี้เรากดโดนตรงกลางที่มีตัวเลขนะทุกคนแล้วมันก็เลยหยุดลอยอยู่กลางอากาศแต่ตอนนี้เรารู้แล้วเรามาเพิ่มความเร็วกันเถอะ
เพิ่มความเร็ว
ชนตูด เดี๋ยว เพื่อนนี่นายขับเร็วๆหน่อยสิฉันชนตูดนายแล้วนะ ขับให้มันจวดๆหน่อยเหมือนสายซิ่งอ่ะตอนนี้เราจะเพิ่มความเร็วไปที่
โอ้
เดี๋ยว เราเบรกก่อน
เบรกก่อนให้เขา
จุดโอเค เราเพิ่มความเร็วไปที่ระดับ
เดี๋ยวเรากด
เอาเท่าไหร่ดีเนี่ยเอาความเร็ว100ไปเลย
เอา 101ดีกว่า101ว่าเดี๋ยวเร็ว 101 101
มา 100 เฮ้ยว้าว เฮ้ยตกราง โอ้โห
เราเร็วมากเกินไป
โอ้ทุกคนเมื่อกี้ขับเร็วมากเกินไปตกราง
งั้นหารางอื่นดีกว่ารางเฮ้ยรางอะไรอะ รางอะไรใครไปไม่ได้เราไปทางนั้นสิ
มันมีแค่นี้นี่มันคือจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้อุ้ยแต่ว่ามันมีรถเดี๋ยว
ไปรถดูสิไปตรงรถ
ตรงนั้นมันมีรถด้วยทุกคนมันไม่ได้มีแค่รถไฟเราก็ว่าอยู่ทำไมมันมีถนนแต่ว่าไม่มีรถวิ่งแต่ตอนนี้เราจะมาขึ้นรถแล้วนะ
เลย นี่
นี่แล้วรถของเรา เฮ้ย
เออ
โอ้ยเราขับเองได้เหรอ
ไปเซ
เฮ้ยเราขับเอง
เอาเริ่มใหม่
โอ้รถตกเอาใหม่
เพื่อจะไม่ไปสักทีอ่ะ
เพื่อนไปสิเกิดขวางทางสิโอ้โห
โอ้
เดี๋ยวโอ้โหรถมันขับยากอ่ะไม่เอาแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
ไปขึ้นรถไฟดีกว่า
เอารถไฟรางไหนรางนี้หรือเปล่า
รถมันขับยากเกินไปทุกคน
เอาราง เราไปหันไปด้านรางนั้นสิเฮ้ย
มันไม่มีปุ่มให้ขึ้น
อ๋อ
มันต้องขึ้นจากตรงนี้ แล้วเราก
เพิ่มค็วามเร็วแค่ประมาณ
เอาความเร็วเท่าไหร่ดีนะ
30ดีกว่า
เดี๋ยว
30
เอาสัก60พอ
60พอเหรอ
ใช่60กำลังพอดีนี่61ไปเลย ตอนนี้ความเร็ว 60ตอนนี้เรากำลังวิ่งเฮ้ย
ว้าว
โอ้โห
เอา
แล้วนายมาขวางทางทำไมเนี่ยโอ้ยรถไฟหาย เขาคือใคร โอ้โหมีกีตาร์ไฟด้วย
อ๋อ อ๋อ เขาคือนะ ที่ใครทำให้เราขับช้า
แล้วโอเคงั้นเราก็ขับช้าๆแล้วกัน
อย่าเพิ่ม
งั้นเอาแค่ 40โอเค
ลดลง เขาจะ
ไปอ้าว เราไม่ได้นั่งเรายืนโอเคเรานั่งแล้วเอ้า
โอ้ยเพื่อนเอ้ย
โอ้โหเหมือนเขาจะไม่ให้เราผ่านเลยอ่ะ ยังไงเนี่ยแล้วข้างบนนี้ข้างในนี้มันเข้าไปได้ไหมเนี่ย
โอ้โห โอ้
โอ้โหอย่าบอกนะว่าเราต้องปีนขึ้นไป
ไปขี้ไฟคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
เมื่อกี้ตอนที่หนู
เฮ้ยนี่ไง ไม่เอาเราจะขี่รถไฟ
ไอตัวนั้นมันชอบขวางหน้าตลอดเลย
ว่าแต่เจ้าตัวนี้ทำไมมันขวางทางเนี่ย หรือว่าเขาจะให้เราเริ่มจากเอ้ยนี่ไงมาแล้วรถไฟเรา นั่งตรงนี้แล้วก็
ซูม
ซูมเข้าไป
ซูมเข้าไปหัว นี่
ซูมเข้าไป
มองง่ายหน่อย
แล้วก็เอาสักความเร็วสัก40 ไป
ไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห มาขวางทางนะโอ้ยรถตกราง
ตุง แต่ไม่เป็นไร
โอ้ชนเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ย
เขาตาย
เฮ้ย แล้วเรา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
รู้แล้วเพิ่มความเร็วสปีดเลยไปชนเขาตาย เมื่อกี้เขาตายไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
เพิ่มความเร็วสูงเลยนะ
ขึ้นรถไฟใหม่
เพิ่มความเร็วสูงเพราะว่าสูงเนี่ยมันทำชนตัวมันตายเลย
แต่ว่าเราจะตกรางเอานะสิ
เอาแค่60 พอ
เอ้ามีคนมาขึ้นกับเราด้วยเนี่ยโอ้โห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 นายก็เกิดกดเกินไป
60
โอ้โหนายก็กดเกินไปเฮ้ย120เรียบร้อยเป็นไงล่ะตกรางไหมล่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วเฮ้ยหมุนติ้วติ้วเลยแล้วตอนนี้โอ้โห รถไฟ เฮ้ย มันตกรางแล้ว
ไม่น่าให้เพื่อนขึ้นเลย
โอ้ แล้วมันจะขึ้นยังไงเนี่ย
โอ้ยไม่น่าให้เพื่อนขึ้นเลยเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาคันนี้แล้วกัน
เพื่อไปทุกคนเลย
มาเราไปคนเดียว เพิ่มความเร็วเราก็รีบออกเดินทางเลยเดี๋ยวเพื่อนมาเฮ้ยหยุดเดี๋ยว ไปสิ เอาอย่ามาขวางทางสิ โอ้โหได้ขวางทางใช่ไหม จัดไปความเร็วสูง นี่นี่นี่แล้วเราหลุดรางอีกแล้ว โอ้โหเรายกล้อ โอ้ยต้องเปลี่ยนใหม่ โอ้ยไม่ได้อ่ะเกมนี้คนเล่นเยอะเกินไป มันทำให้การขึ้นรถไฟของเราเนี่ยไม่สนุกเอาซะเลย โอ้โห
งั้นไปเล่นด่าน
เซ็ง เดี๋ยวไว้มาต่อกันคราวหน้าแล้วกัน โอ้โห เดี๋ยวหรือว่าเราจะ เอ้ยนี่ไงมันไม่มีใครแล้ว จังหวะนี้แหละ เพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็ว ไป
เมื่อกี้อะไร
อ้าวมีเพื่อนมานั่งด้วยเอ้า
สวัสดี โอ้ยเพื่อน
โอ้โห
ไอเช็ดกิน
มันแย่งกันขึ้นรถไฟอ่ะทุกคนดูสิ โอ้โหแล้วก็มีไอตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูสิมายืนขวางทางอยู่เนี่ยไม่ให้เราผ่านอ่ะ โอ้โหมันคนเล่นเยอะเกินไปแล้วมันไม่ได้ขึ้นรถไฟมันทำให้เราไปข้างบนไม่ได้ทุกคนมันไม่สนุกอ่ะเดี๋ยวเราไว้ค่อยมาเล่นตอนที่คนน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็น่าจะบอกแค่นี้ก่อนนะทุกคนเซ็งเรามาเล่นสวนสนุกรถไฟเหาะแต่ว่าเราไม่ได้เล่นเหมือนดั่งใจเราเลย ไว้มาต่อกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคนถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับคลิปนี้อดสนุกครับทุกคนเพราะว่าคนเล่นเยอะเกินไปรถไฟเนี่ยไม่พอที่จะให้เรานั่งแล้วมันชนกันมั่วซั่วไปหมดเลยไว้คลิปหน้าแล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้คงต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ